น้องแอบิเกลฉลองครบรอบ เก้า เดือนมีพี่สายพี่พาร้องเพลงเบิร์ดเดย์ให้ เก้า เดือนแล้วจ้า เติบโตสมวัยพัฒนาการไปไกลมากเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของแม่ชมพู่อารยา ที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักตั้งแต่แรกเกิดเลยล่ะค่ะ และวันนี้ สามสิบ ธันวาคมก็เป็นวันครบรอบวันเกิด เก้า เดือนเต็มของน้องแอบิเกลแล้วล่ะค่ะ คุณแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์คลิปลงใน อินสตาแกรม โดยรอบนี้น้องแอบิเกลมาในชุดสีขาวพร้อมระบายหวานเชียวค่ะ พร้อมกับเค้กสีชมพูหวานสดใสเช่นเดียวกัน พร้อมกับข้อความระบุว่าเกล nine months จากนั้นก็มีเหล่าบรรดาพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาอวยพรวันเกิดแถมบอกว่าหนูเกลเนี่ยโตไวมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ